โคนิจิวะ สวัสดีครับ Sankarea ความเดิมในตอนที่แล้ว ฟุริยะถูกพ่อของเลอานั้นจับตัวไป และฟุริยะจะหาทางหนีออกมาได้หรือไม่ เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามได้เลยนะครับ ตอนที่ 8 ขยะแขยง ฟุริยะคุง เฮ้ย ปล่อยฉันไปนะ ณ เขตอิชิคุระ เมืองชิโย ถึงเวลาอันสมควรแล้วสินะ เฮ้ย นี่ปล่อยฉันไปนะเว้ย นี่เราจะตัดสินกันแล้วสินะ ฟุริยะคุง คฤหาสน์ซันกะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ท่านฟุริยะ สาวใช้อากิโนะซัง นี่ค่ะ เครื่องดื่ม โอ้ ขอบคุณมากนะครับ ผมกำลังหิวน้ำอยู่พอดีเลย ใช่ที่ที่ไหนกันเล่า แบบนี้มันลักพาตัวกันแล้วนะเฟ้ย ปล่อยฉันสักที ดื่มน้ำให้ใจร่มๆก่อนนะคะ เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ภาพถ่ายพวกนี้ฉันเป็นคนถ่ายเอง เลอาของฉันไม่ว่าเมื่อไหร่ก็งดงามอยู่เสมอ ฉันจึงอยากจะถ่ายภาพของเธอทุกช่วงเวลานั้นเก็บไว้ ทำไมนะหรือ ก็เพราะว่าหล่อนเกิดมาพร้อมกับความงดงามและความเปราะบางนะสิ เลอานั้นยังคงความบริสุทธิ์และบริสุทธิ์สมควรที่จะมีใครปกป้องและรักษา ซึ่งคนคนนั้นก็คือฉัน เผยท่าแท้ของแกออกมาแล้วสินะ ฉันรู้สึกขอบคุณแกจริงๆเลยนะ หา อีกครั้งแล้วที่ฉันสูญเสียเลอาไป ด้วยมือของฉันนี่เอง นับวันความรักของฉันที่มีให้เลอาก็มากขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้ฉันอยากที่จะปกป้องเลอามากขึ้นไปอีกยังไงล่ะ แต่ถึงฉันจะรู้สึกขอบคุณแก ฉันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะยกโทษให้แกหรอกนะ ฟุริยะจิฮิโร่ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันน่ะ เห็นเขาบอกว่ามีเด็กผู้หญิงเหวี่ยงมานั่งด้วยตัวคนเดียวแล้วนะ เอ๊ะ จริงดิ โกหกละมั้ง ไม่อยากจะเชื่อเลย เฮ้ นี่พี่เขาคนนั้นนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ คือว่าขอโทษนะคะ รบกวนช่วยเปิดแอร์ให้กว่านี้จะได้ไหมคะ ได้ครับ วันนี้มันร้อนขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ต้องใช่แน่ๆ คนพวกนั้นต้องเป็นคนของพ่ออย่างแน่นอนเลยแหละนะ ฟุริยะคุงกำลังตกอยู่ในอันตราย ช่วยขับให้เร็วๆกว่านี้ได้หน่อยไหมคะ ครับครับ เด็กคนนี้สงสัยจะเป็นลูกคุณหนูละมั้งแล้วนะ เฮ้เฮ้จะพาฉันไปไหนกันละเนี่ย สิ้นหวังเลยแหละนะ สงสัยฉันจะพาเราไปยำซะด้วยแหละแฮะ คุณสาวใช้ครับ ช่วยพาผมไปห้องน้ำหน่อยจะได้ไหมครับ จากนั้นเราค่อยหาจังหวะนี้ซะ ท่านฟุริยะอยากจะปล่อยตรงไหนก็ปล่อยได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะมาทำความสะอาดเองทีหลังนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก ฉันไม่ได้พาแกมาที่นี่เพื่อทรมานหรอกนะ เฮ้เฮ้ ลงฝึกเหรอ เรียกอาวุธของแกขึ้นมาซะ หา ว่าไงนะ เรียกอาวุธอันไหนก็ได้ อันที่แกจับถนัด ไม่ก็ฉันรู้ว่าแกอันไหน แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำแบบนี้มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ เอาละ เร็วเข้าสิ เราจะได้รู้กัน ว่าใครสมควรที่จะปกป้องเลอา เฮ้ เฮ้ แม่หนูคนนี้รวยจริงๆด้วยแฮะ ฮะฮะเรียกพ่อฉันออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะ ตอนนี้ท่านดันอิชิโร่น่ะกำลังทำธุระอยู่นะ ฟุริยะคงอยู่ที่นี่ใช่ไหม พาฉันไปหาคุณพ่อเดี๋ยวนี้เลยนะ คงไม่ได้หรอกนะคะ ก็เพราะว่าพวกเราต้องพาคุณหนูไปพักผ่อนก่อนนะคะ เฮ้เฮ้ ขอโทษนะคะ ท่านอาเลีย ตอนนี้คุณหนูเลอาถูกลักพาตัวไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ จะไม่ไปดูคุณหนูหน่อยเหรอคะ ไม่ละ แต่ฝากไปบอกมันด้วยละกันนะ ถึงพ่อมันจะยอมยกโทษให้ แต่สำหรับฉันคือไม่ ค่ะ บะวะวาย เอ๊ะเอ๊ะนี่มันอะไรกันล่ะ ทำไม พวกเราต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะ นี่เป็นแค่คำสั่งของท่านดันอิชิโร่ แต่ถ้างั้นคำสั่งของพวกเธอล่ะ แกมัดฉันเดี๋ยวนี้นะ แม้คงไม่ได้หรอกนะคะ ก็คุณหนูน่ากลัวซะขนาดนี้นะ พอคิดว่าคุณหนูเปลี่ยนไปมากทั้งที่ผ่านมาแค่ไม่กี่วันหลังจากที่คุณหนูหนีไป พวกเราเองก็รับไม่ได้จริงๆเลยนะคะ นี่เป็นการลงโทษเล็กๆน้อยๆจากพวกเรา อ๋อ ท่านดันอิชิโร่ไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งหรอกนะคะ อีหนูเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าโอกาสแบบนี้นะมันหากันไม่ได้ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะ เพราะพวกเธอจะทำอะไรกันล่ะฮะ ไม่นะ วะว้ายน่ารักมากๆเลยนะคะ คุณหนู นี่ชุดลามกลามกพวกนี้มันอะไรกันนะยะ ฉันเองก็อยากทำแบบนี้กับคุณหนูมานานแล้วล่ะค่ะ จะโดนไล่ออกไหมเนี่ย วะว้าย พวกเธอขี้ขลาด พอได้โอกาสเอาเปรียบคนอื่นเลยนะ แบบนี้มันทุเรศที่สุด แถมยังบ้าบอสุดๆเลยนะ ให้ฉันใส่ให้ฉันแบบนี้อีกนะ เอ๊ะเอ๊ะ วะว้ายตอนที่ท่านเลอาน่ะเขินอายแบบสุดยอดมากเลยนะคะ แถมยังใส่ชุดนี้ก็เข้ากับคุณหนูอีกด้วยนะ ชุดคอสเพลย์ดีละ ไม่นะ ไม่มีเวลามามัวทำอะไรแบบนี้ซะแล้วสิ ต้องแก้มัดด้วยตนเอง เอ๊ะไม่ดีละมั้ง รู้สึกไม่ดีเลยแฮะ จะเกิดอะไรขึ้นกับฟูริยะคุงหรือเปล่าล่ะนะ ฟูริยะคุง ฟูริยะคุง หืม เป็นอะไรไปเหรอ ทำไมไม่บุกเข้ามาล่ะ ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าการโจมตีฉันน่ะมีเพียงครั้งเดียว ฉันก็ชนะแกแล้วเหรอนะ เอ๊ะเอ๊ะ แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะลุง วิชาฟันดาบพวกนี้น่ะ ผมรู้เรื่องซะที่ไหนกันล่ะ เวลาดวลดาบเขาใช้ปากกันดวลหรือยังไงล่ะ เข้ามา ก็บอกว่าฉันฟันดาบไม่เป็นนะเว้ย แล้วไงล่ะ ฉันควรจะสงสารอย่างนั้นหรือ จะบอกว่าแกไม่เคยเรียนวิชาการต่อสู้หรือวิชาการป้องกันตัวอย่างนั้นเหรอ ทำไมเลอาถึงตามแกไปล่ะ คนหวยน่าเวทนาอย่างแกนะหืม ทั้งที่เป็นคนไม่มีพรสวรรค์หรือทักษะอะไรเลยแท้ๆ เอ๊ะเอ๊ะ ลุงไม่รู้เหรอเนี่ย ฮะ อ๋อ งั้นเหรอ ไม่รู้สินะ ไม่รู้สิ โอ้โห น่าสงสารจังเลยนะ แกอยากจะพูดอะไรกันแน่นะ เรื่องง่ายๆแค่นี้เองก็ไม่รู้สินะ น่ารังเกียจจริงๆเลยนะ เฮ้อ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมไม่รู้ล่ะ ฮู้ มันคืออะไรกันล่ะนะ ไม่เข้าใจเลยความรู้สึกของเลอาน่ะ คนชนะที่เอาตัวเลอาไปลุงบ้าหรือเปล่าเนี่ย หา ผมกำลังพูดว่าเห็นแก่ตัวลูกสาวของลุงไปอย่างนั้นเหรอ หา ไม่รู้นั่นแหละ ลุงนั่นแหละคือต้นเหตุแล้วนะ ไอ้การจับตัวลูกสาวมาถ่ายรูปนู้นรูปนี้วันเกิดของเขาน่ะ ไม่เห็นเขามีใครทำกันหรอกนะลุง ก็ทำไมไม่รู้นะ แบบนั้นเขาเรียกว่าโรคจิตหรือเปล่านะ หรือเรียกว่าลุงเป็นความรักลูกทุเรศที่สุดเลยล่ะครับผม เออ ไม่แน่ใจนะลุง แต่ว่าบางทีนะ อาจจะเป็นเหมือนลุงก็ได้ ลุงลองมองดูหน่อยละ ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงไม่รู้แต่อายไปถึงไหนนะ รางวัลเลยแหละนะท่านดันอิชิโร่ รางวัลคุณพ่อที่น่าขยะแขยงยังไงล่ะครับ เห็นด้วยไหมครับลุง เพราะฉะนั้นการดวลไร้สาระแบบนี้ควรเลิก อะ ฮะ อะไรกันนะ ฟุรุยะ ดูท่าทางแกจะประเมินค่าฉันต่ำไปหน่อยเลยนะ ชีวิตของมดปลวกอย่างแกน่ะ ฉันจะลบออกไปจากชีวิตของฉันมันง่ายดายมาก ว่าไหมล่ะ เลอา ฮะ ฮะ หืม อะไรกันล่ะ ฟุรุยะ นี่แกคิดว่านี่มันเป็นเกมฆ่าเวลาอย่างนั้นเหรอ หืม อ๋อ โอ๊ย อะ เอ๊ะ ไม่จริง นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฮะฮ่า นี่มันฟุริยะในโหมดเอาจริงอย่างนั้นเหรอ ฟุริยะที่โดนดาบแทงทะลุท้อง แต่เขาก็สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้อีกครั้ง หรือว่าฟุริยะจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามในตอนต่อไปเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีตอนใหม่ลงเรื่อยๆ ขอบคุณครับ